สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง Brush Cutter Story นะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ว่าจะประกอบ เครื่องตัดหญ้าตัวหนึ่งนะครับออกไปตัดหญ้า ก็คือ Zenoah G4K นะครับ ก็พอมาดูหัวเกียร์นะครับปรากฏว่าหัวเกียร์เนี่ยครับ ค่อนข้างหลวมมากๆเลยนะครับ ก็คอนด้วยนะครับ คิดว่าถ้าเอาไปตัดหญ้าเนี่ยก็คงไม่สามารถจะตัดได้นะครับแล้วก็อาจจะเกิดอันตรายขึ้นด้วยนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะมาทำการถอด เพื่อจะแก้ไขก่อนนะครับ สำหรับ หางและก็หัวเกียร์ชุดนี้นะครับแอดมินก็ ซื้อมานะครับเป็นมือสองนะครับ เป็นเครื่อง เวียนในไทยนะครับก็สภาพก็จะค่อนข้างแย่หน่อยนะครับ ก็ลองมาดู ด้านในหัวเกียร์นะครับก็ ลองจับโยกดูนะครับสามารถโยกได้นะ โยกได้ซ้ายขวานะครับแล้วก็ ดึงขึ้นดึงลงก็ ดึงได้นิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำการถอดกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ถอดปิดล็อกก่อนนะครับ ก็ใช้คีมหุบนะครับคีมหุบแหวนนะครับทำการถอด แหวนล็อกออกก่อนนะครับ ซึ่งแหวนล็อกก็จะมีอยู่ทั้งหมด3ตัวนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเราจะถอดแค่2ตัวก่อนนะครับ ก็คือด้านละตัวนะครับ ก็ถอดแหวนล็อกออกมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการเคาะ หัวเกียร์ออกมานะครับ เคาะไส้ในออกมานะฮะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะเคาะออกหรือเปล่านะครับเพราะว่าบางตัวถ้าไม่แน่นก็เคาะออกได้เลยนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ค่อนข้างแน่นนะอาจจะเคาะไม่ออกครับก็ เดี๋ยวเราทำการให้ความร้อน กับเสื้อเกียร์นิดนึงนะครับ ก็ใช้แก๊สนะครับลนเผาให้เสื้อเกียร์ขยายตัวนะครับ แล้วก็ทำการเคาะออกครับ ก็ออกมาแล้วนะครับ เฟืองกับชุดลูกปืนนะครับ ก็เดี๋ยวใช้ครีมนะครับช่วยดึงออกนิดนึงนะ ก็ออกมาแล้วนะครับ สำหรับ เฟืองอีกด้านหนึ่งก็เช่นกันนะครับก็ให้ความร้อน ที่เสื้อเกียร์ก่อนนะครับ เพื่อให้เสื้อเกียร์ขยายตัวนะครับ เวลาเราเคาะออกก็จะได้ออกง่ายๆนะครับ ก็ตัวนี้ก็ใช้ค้อนทองเหลืองในการเคาะค่อยๆเคาะเสื้อเกียร์ออกนะครับ ทำไมเราถึงต้องใช้ค้อนทองเหลืองนะครับก็เพราะว่าอลูมิเนียมนะครับเป็นโลหะเนื้ออ่อนนะครับเราจะไม่ใช้ค้อนโลหะหรือว่าค้อนเหล็กนะฮะก็จะทำให้เนื้ออลูมิเนียมนะครับเสียหายได้นะครับ ก็ยังเหลือลูกปืนด้านในอีกตัวหนึ่งนะครับก็เคาะ ออกมาเลยนะครับ ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราเอาไปล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็จะได้ตรวจเช็คดูความเสียหายนะครับ สำหรับในขั้นตอนการล้างก็ แอดมินก็จะข้ามไปเลยนะครับ ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว มาตรวจดูความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ดูลูกปืนนะครับลูกปืนก็หลวมมากๆเลยนะครับ ตัวที่2นะครับ ตัวที่3กับตัวที่4ก็หลวมเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะทำการถอด ปินล็อกนะครับ เพื่อที่จะแกะลูกปืน2ตัวนี้ออกจากเฟืองนะครับ ก็ผมไม่มีครีมถ่างนะครับก็เลยใช้ปิกนะครับในการค่อยๆงัดออกนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะตอก เฟืองออกนะครับ ก็ใช้ชุดถอดลูกปืนนะครับช่วยจับนะครับ เพื่อที่เราจะได้ตอกออกได้ง่ายๆนะครับ ก็เฟืองก็หลุดออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตนะครับว่าลูกปืนเนี่ยหลวมมากๆเลยนะครับ ก็เช็ดทำความสะอาดนิดนึงนะครับก่อนที่จะประกอบกับนะครับ ก็สำหรับลูกปืนของชุดหัวเกียร์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นลูกปืนหมายเลข 6000 กับ 6001 นะครับ แล้วก็ 6202 นะครับ ก็ทำการประกอบลูกปืน เฟืองเกียร์นะครับ ขั้นตอนประกอบก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ใช้ค้อนตอกเลยนะครับก็ อย่างที่บอกนะครับ ควรใช้ค้อน ทองเหลืองนะครับซึ่งเป็นโลหะที่อ่อนกว่า นะครับ จะได้ไม่ทำความเสียหายให้กับชุดเฟืองนะครับ ก็สำหรับลูกปืนตัวที่2ก็จะเก็บ ซีลยางไว้ด้วยนะครับฝายางนะครับเพื่อ ป้องกันเวลาเรา อัดจระบีเนี่ยนะครับจระบีจะได้ไม่ไหลย้อนออกมา ใน ก้านนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราทำการใส่ แหวนล็อกนะครับหรือว่าปินล็อกนะครับ ในการใส่ปินล็อกนะครับขอให้ ท่านผู้ชมดูให้ดีนะครับมันจะมีด้านคมกับด้านมนนะครับ ในการใส่ปินล็อกที่ถูกต้องให้เอาด้านคมนะครับไว้ ด้านนอกนะครับ ส่วนด้านที่มนๆนะครับก็เอาไปไว้ด้านเดียวกับลูกปืนนะครับ ก็ลองหมุนๆดูนะครับ นี่เราก็จะประกอบลูกปืนอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเบอร์ 6202 นะครับ จากนั้นก็จะประกอบเข้ากับเสื้อเกียร์นะครับ ซึ่งก่อนจะประกอบเข้ากับเสื้อเกียร์เดี๋ยวเราก็ เติมจาระบีนิดนึงนะครับ เติมจาระบีให้เต็มครับ เพื่อที่ว่าตอนเราประกอบเสร็จเราจะได้ไม่ต้องอัดเยอะนะครับ ก็ เติมจาระบีตอนนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ใช้ลูกบล็อกนะครับ ตอกช่วยนะครับ ตอกลูกปืนลงไปให้ สนิทกับบ่าลูกปืนนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการใส่ซีลกันฝุ่นนะครับ ซึ่งซีลแอดก็ใช้ของเดิมนะครับ เพราะว่ายังสภาพดีอยู่นะครับ เนื้อยางยังนิ่มอยู่นะครับ ก็จะระบีมาทานิดนึงนะครับ ก็จะใช้ลูกปืนเก่าเนี่ยนะครับ เป็นตัวช่วย ตอกลงไปนะครับ ตอกส่ง ลงไปนะครับ ก็ยังไม่ลงนะครับ ก็ต้องเอาลูกปืนมา2ตัวนะครับ มาช่วยๆกันตอกลงไปนะครับ ก็เคาะลูกปืนออกมานะครับ ก็ซีลก็ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่แหวนล็อกนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับแหวนก็จะมีด้านมนกับด้านคมนะครับ เราก็จะเอาด้านคมไว้ด้านนอกนะครับส่วนด้านมนเราก็เอาไปไว้ทางด้านฝั่งลูกปืนนะครับ เวลาใส่ แหวนล็อกลงไปแล้วลอง หมุนดูนะครับ จะต้องหมุนได้นะหมุนหรือว่าขยับได้แบบลื่นๆเลยนะครับถ้า ลงร่องนะครับ อันนี้ยังฝืดๆอยู่นะแสดงว่ายังไม่ลงนะหรือว่าลงไม่สนิทนะครับ ก็ใช้เหล็กตอก ส่งดูนะครับ เหมือนจะยังไม่ลงนะครับ น่าจะลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองเอา คีมหุบหมุนดูนะครับ ถ้าหมุนคล่องก็แสดงว่าลงแล้วนะครับลงร่องสนิทแล้วนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ ก็ลองขยับ ชุดเกียร์ดูนะครับก็แน่นดีแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็ใส่ชุดเฟืองขับเข้าไปนะครับ ก็ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ อาจจะยังลงไม่สนิทนะครับเดี๋ยวอาจจะใช้ เหล็กส่งช่วยตอกส่งเข้าไปนะครับ ที่จริงถ้าจะให้ใส่ง่ายๆนะครับเราอาจจะให้ความร้อนด้วยฮีทกันนะครับหรือว่าปืนลมร้อน กับเสื้อเกียร์สักหน่อยหนึ่งนะครับก็ จะใส่ชุดเฟืองกับชุดลูกปืนเข้าไปได้ง่ายๆเลยนะครับ แต่ว่าเราก็จะทำงานยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเสื้อเกียร์มันก็จะมีความร้อนนะครับ อันนี้ก็เข้าสนิทแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวทำการใส่แหวนล็อกนะครับเหมือนเดิมนะครับ เช็คเอาด้านคมนะครับไว้ด้านนอกนะครับส่วนด้านที่เป็นด้านมนเอาไว้ด้านในลูกปืนนะครับ แล้วก็ลองขยับหมุนๆดูนะครับ ถ้าลงร่องเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะหมุนง่ายนะครับ ก็ทำการประกอบชุดประกับใบมีดนะครับตัวในนะครับ สำหรับหัวเฟืองตัวนี้ผมจะทำการประกอบกับชุดจานเอ็นเลยนะครับ เพื่อที่จะเอาไปทดสอบ ตัดหญ้านะครับ ก็จะไปประกอบกับชุดหางของ Zenoah G4K นะครับ เดี๋ยวก่อนจะเอาไปประกอบก็อาจจะบีให้เต็มนะครับ นี่แอดก็อัดจนเต็มนะครับแล้วก็ล้นออกมาเลยนะครับ ก็เก็บจระบีส่วนเกินนะครับ แล้วก็ปิดน็อตหัวจระบีนะครับ โอเค ก็มาลองตัดดูนะครับ ก็ในการตัดก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ จะมีก็ เสียงเฟืองหอน หน่อยนึงนะครับ แต่ก็ใช้ได้เป็นปกตินะครับ ก็นี่ก็เป็น Zenoah G4K นะครับ กับชุดหาง แล้วก็หัวจาน N นะครับ เดี๋ยว ในคลิปหน้าแอดจะมารีวิว Zenoah G4K อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ